นมัตถุรัตนัตยัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่พระบรมศาสดาจารย์ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกรุณาแผ่ไปในไตรภพ พระนพโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศ พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พร้อมทั้งบุรพาจารย์ทั้งหลาย พระคุณเจ้า พระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้า ด้วยเสียงเกล้า พระบรมไตรโลกนาถ บัดนี้จะพรรณนาถึงความที่องค์สมเด็จพระสันเพชรสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นพระบรมไตรโลกนาถ คือเป็นที่พึ่งอย่างยอดเยี่ยม แห่งสัตว์โลกทั้งสาม ซึ่งรวมทั้งตัวเราท่านทั้งหลายในปัจจุบันขณะนี้สืบต่อไป นับตั้งแต่พระองค์ได้ทรงสร้างพระพุทธบารมีเริ่มแรก เป็นมโนปณิธาน ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในพระทัย ณ สมัยที่ทรงสู่ปฏิสนธิ ถือกำเนิดเป็นมานพหนุ่ม ผู้แบกมารดาข้ามมหาสมุทรเป็นต้นมา จนกระทั่งถึงครั้งสุดท้าย ได้ทรงถือกำเนิดเป็นองค์พระเวสสันดรมหาบุรุษ พุทธพงศ์โพธิสัตว์เจ้านั้น นับเป็นเวลาช้านาน รวมทั้งสิ้นได้ยี่สิบอสงไขย กับเศษอีกหนึ่งแสนมหากัป ตลอดระยะเวลาเหล่านี้ พระองค์ผู้ทรงมีพระหฤทัยมุ่งมั่นปรารถนา ซึ่งพระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ ต้องทรงสร้างสมอบรมพระบารมีอย่างยิ่งยวด มิได้ทรงเอื้อเฟื้ออาลัยใยดีต่อร่างกาย และชีวิตพระองค์เลยแม้แต่น้อย ต้องทรงพลีชีวิตเลือดเนื้อออกแลกกับพระโพธิญาณ แต่พระองค์ทรงบริจาคโลหิตในพระวรกายให้เป็นทาน ก็มีประมาณมากกว่ากระแสชนวารีทั้งสี่สมุทร แต่พระองค์ทรงบริจาคมังสะ คือเนื้อในพระวรกายให้เป็นทาน ก็มีประมาณมากกว่าพื้นแผ่นมหาปฐพี แต่พระองค์ตัดพระเศียรซึ่งประดับสัพพะอลังการให้เป็นทาน ถ้าจะประมาณสะสมเอาไว้ก็มีประมาณมากกว่าผลมะพร้าว อันมีอยู่ในปฐพีมณฑล แต่พระองค์ทรงคว้านควักพระเนตรทั้งสองข้างซ้ายขวาให้เป็นทาน ก็มีประมาณมากกว่าดวงดาวรากรในอากาศ แต่พระองค์ทรงผ่าพระทรวง เพิกเขาฤทัยออกให้เป็นทาน ก็มีประมาณมากกว่าผลไม้ทั้งหลายบรรดามีในพื้นมณฑลสกลปฐพี ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ในการสร้างบารมีแห่งองค์สมเด็จพระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเรา ย่อมปรากฏมีมากมายเป็นมหัศจรรย์ตามที่พรรณนามานี้ เมื่อพระองค์ทรงมีวาสนาบารมีครบถ้วนบริบูรณ์ทุกประการ และถึงกาลอันสมควรแล้ว พระองค์ก็เสด็จจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตเทวโลก มาอุบัติตรัสแก่พระปรมาภิเษกเป็นเอกองค์สมเด็จพระจอมมุนีชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าในมนุษย์โลกนี้ เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีณชมพูทวีป ซึ่งพระพุทธประวัติในตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันทั่วไปโดยมากแล้ว จึงจะขอยกไว้ ในที่นี้ใครที่จะกล่าวถึงความที่พระองค์ทรงเป็นนาถะที่พึ่ง อย่างยอดเยี่ยมของชาวโลกว่า การที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นนาถะที่พึ่ง อย่างยอดเยี่ยมของชาวโลกนั้น ทรงเป็นที่พึ่งได้อย่างไร ในกรณีนี้ก่อนอื่นต้องทราบว่าการที่พระองค์ทรงพระอุตสาหะ สร้างพระบารมีมาอย่างแสนลำบากยากเย็น ตามที่พรรณนามาแล้วนั้น ก็ด้วยมีพระประสงค์จะนำพระองค์ออกจากทุกขภัยในวัฏสงสาร และมีพระประสงค์จะรื้อขนสัตว์โลกออกจากทุกขภัยในวัฏสงสารด้วย เพื่อให้มีโอกาสเข้าไปสู่แดนเกษมสำราญ คืออมตะมหานิพพาน นี่แหละคือจุดประสงค์อันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ขอให้พวกเราชาวพุทธบริษัทจำไว้ให้ดีอย่างนี้ก่อน ทีนี้เราจะพากันย้อนไปดูถึงเรื่องที่ว่า วัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารนั้นคืออะไร มีทุกข์มีภัยอะไร และจะต้องออกไปได้โดยวิธีใด ในปัญหาเหล่านี้ มีอรรถาธิบายที่ควรแก่การศึกษาให้เข้าใจ ดังต่อไปนี้ วัฏฏะสงสาร การที่สัตว์ทั้งหลายทุกรูปทุกนาม ต้องท่องเที่ยววนเวียนอยู่ในภูมิต่างๆ คือต้องวนเวียนตายเกิดอยู่ในโลกต่างๆ อย่างไม่มีวันสิ้นสุด เรียกชื่อว่า วัฏฏะสงสาร คือการท่องเที่ยวเวียนว่ายเวียนเกิด เพราะวัฏฏะวนเวียน เมื่อจะจำแนกวัฏฏะสงสารเป็นประเภทใหญ่ๆ เพื่อให้จำได้ง่ายก็มีสามประเภท คือ หนึ่ง หนึ่ง เหตถิมะสงสาร คือการท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในภูมิชั้นต่ำ อันเป็นชั้นเลว มีทุกข์มาก ซึ่งมีอยู่สี่โลกคือ หนึ่ง นิรยภูมิ คือโลกนรก สอง เปติวิสัยภูมิ คือโลกเปรต สาม อสุรกายภูมิ คือโลกอสุรกาย สี่ ติรฉานภูมิ คือโลกเดียรฉาน สอง มัชฌิมสงสาร คือการท่องเที่ยวเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภูมิชั้นกลาง อันเป็นโลกชั้นดี มีสุขเป็นโลกีพอประมาณ ซึ่งมีอยู่เจ็ดโลกคือ หนึ่ง มนุษยภูมิ คือโลกมนุษย์ สอง จาตุมหาราชิกาภูมิ คือเทวโลกชั้นหนึ่ง สาม ตาวติงสาภูมิ คือเทวโลกชั้นสอง สี่ ยามาภูมิ คือเทวโลกชั้นสาม ห้า ตุสิตาภูมิ คือเทวโลกชั้นสี่ หก นิมมานรตีภูมิ คือเทวโลกชั้นห้า เจ็ด ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิ คือเทวโลกชั้นหก สาม อุปริมสงสาร คือการท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในภูมิชั้นสูง อันเป็นโลกชั้นดีวิเศษ มีสุขมาก ซึ่งมีอยู่ยี่สิบโลกคือ หนึ่ง พรหมปาริสัชชาภูมิ คือพรหมโลกชั้นหนึ่ง สอง พรหมปุโรหิตาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสอง สาม มหาพรหมาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสาม สี่ ปริตตาภาภูมิ พรหมโลกชั้นสี่ สี่ ปริตตาภาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสี่ ห้า อัปปมานาภาภูมิ คือพรหมโลกชั้นห้า หก อภัสราภูมิ คือพรหมโลกชั้นหก เจ็ด ปริตตสุภาภูมิ คือพรหมโลกชั้นเจ็ด แปด อัปปมาณสุภาภูมิ คือพรหมโลกชั้นแปด เก้า สุภกิณหกาภูมิ คือพรหมโลกชั้นเก้า สิบ เวหัพลาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบ สิบเอ็ด อสัญญสัตตาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบเอ็ด สิบสอง อวิหาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบสอง สิบสาม อัตตปาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบสาม สิบสี่ สุทัสสาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบสี่ สิบห้า สุทัสสีภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบห้า สิบหก อกานิฏฐกาภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบหก พรหมโลกทั้งสิบหกภูมินี้เป็นรูปภูมิ คือเป็นที่อยู่ของพระพรหม ผู้วิเศษทั้งหลายที่ปรากฏมีรูป แต่ว่าเป็นทิพย์ สิบเจ็ด อากาสานัญจายตนะภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบเจ็ด สิบแปด วิญญาณัญจายตนะภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบแปด สิบเก้า อากินจัญญายตนะภูมิ คือพรหมโลกชั้นสิบเก้า ยี่สิบ เทวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ คือพรหมโลกชั้นยี่สิบ พรหมโลกทั้งสี่ภูมินี้เป็นอรูปภูมิ คือเป็นที่อยู่ของพระพรหมผู้วิเศษทั้งหลาย ที่มีฌานอันสูงเยี่ยม อยู่ไกลสูงสุดจากมนุษย์โลกเรานี้มากนัก ท่านพระพรหมเหล่านี้ไม่มีรูปร่างปรากฏอยู่เลย แม้แต่รูปทิพย์ก็ไม่มี และมีอายุยืนนานนับเป็นหมื่นๆมหากัปทีเดียว ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ภูมิเหล่านี้ทั้งหมดยกเว้นสุทธาวาสภูมิห้าเสียแล้ว ย่อมเป็นที่อุบัติเกิด เป็นที่อยู่และเป็นที่ตายแห่งสัตว์ทั้งหลาย ทุกรูปทุกนาม ไม่มีการยกเว้น ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นท่าน ย่อมต้องท่องเที่ยวเวียนตายเวียนเกิดอยู่ภายในภูมิเหล่านี้เรื่อยไป ไม่มีวันสิ้นสุดลงได้ ต้องอยู่ภายในวัฏสงสาร มิภูมิใดก็ภูมิหนึ่งอย่างแน่นอน ซึ่งท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารขณะนี้นั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้เที่ยงแท้ยั่งยืนตลอดกาล ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเป็นอันขาด จงเชื่อเถิด แม้จะอุบัติเกิดในภูมิที่ดีมีชั้นสูง เสวยสมบัติวิเศษสุดดุจพระยามหาจักรพรรดิราชก็ดี มีทิพยสมบัติประเสริฐหนักหนา ดุจองค์สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าจอมสวรรค์ชั้นไตรตรึงก็ดี หรือมีความสุขแสนวิเศษ ดุจองค์พรหมเมธณเบื้องพรหมโลกทั้งปวงก็ดี แต่ที่จะเที่ยงแท้ยั่งยืน เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดกาลย่อมเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด ย่อมจะต้องรู้พลัดรู้พราก สมบัติจากความสุขนั้นๆ ไปเป็นธรรมดา ในเมื่อถึงคราสิ้นอายุหมดบุญแล้ว ก็ย่อมจะแคล้วคลาดเคลื่อนจากอัตภาพนั้นๆ ท่องเที่ยวไปเกิดในภูมิอื่น โลกอื่นอีกมากมาย ภายในวัฏสงสารที่กล่าวมานี้ และการที่จะไปเกิดในภูมิอะไรนั้น ก็เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมของตน คือหากว่ามีอกุศลกรรม ได้แก่มีบาปอันหยาบช้าลามกที่ตนทำไว้ด้วยใจสกปรก ก็พลัดไปเกิดในจตุราบายคืออบายภูมิทั้งสี่ มีโลกนรกเป็นต้น ต้องกระวนกระวายเสวยทุกขเวทนา อย่างแสนสาหัสเหลือประมาณ เพราะเป็นเหตุถิมะสงสาร การพลัดไปเกิดในภูมิชั้นต่ำ ถ้าทำความดีประกอบกรรมที่เป็นกุศลไว้ กรรมที่เป็นกุศลก็ดลบันดาลให้ขึ้นมาอุบัติในมัชฌิมสงสาร คือเกิดในมนุษยภูมิ มีสุขบ้างทุกข์บ้างปะปนกันอยู่ตามที่รู้ๆกันอยู่นี้ ถ้าทำความดีไว้มากก็ไปอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา ณสวรรค์ชั้นฟ้า ถ้าได้สร้างสมสมาธิจิตบำเพ็ญภาวนา จนบรรลุซึ่งฌานต่างๆแล้ว ก็ไม่แคล้วที่จะไปอุบัติเกิดณพรหมโลก เป็นองค์พรหมเมธผู้วิเศษตามอำนาจฌานที่ตนได้ ซึ่งเป็นอุปริมสงสารต่อเมื่อหมดบุญกรรมที่ทำไว้ ถึงอายุไขก็ต้องจุติไปเกิดในภูมิอื่นอีกต่อไปตามยถากรรม แต่เฝ้านำชักอยู่และก็เวียนไปเวียนมาอยู่ในมหาสมุทรทะเลหลวง กล่าวคือวัฏฏะสงสารนี้เรื่อยไปไม่มีวันหยุดยั้ง เที่ยงแท้แน่นอนอยู่ในแห่งเดียวได้เลย เพื่อความกระจ่างแจ้งในข้อนี้ พึงทราบความวิจิตรพิสดารของวัฏฏะสงสาร ซึ่งจะกล่าวอย่างย่อๆดังต่อไปนี้ อันว่าฝูงสัตว์นรกนั้น ครั้นเขาสิ้นอายุในนรกขุมที่ตนเสวยทุกขโทษนั้นแล้ว บางทีก็กลับเกิดซ้ำอยู่ในนรกขุมเก่านั้นอีกก็มี บางทีก็ไปเกิดในนรกขุมอื่นๆก็มี บางทีก็ไปเกิดเป็นเปรต บางทีไปเกิดในกำเนิดอสุรกายก็มี บางทีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี บางทีก็มาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเรานี้ บางทีถ้าเคยได้ประกอบกรรมอันเป็นบุญกุศลมาก่อนบ้างก็ได้ไปเกิดเป็นเทพยดาในสวรรค์เมืองฟ้า อันว่าฝูงเปรตทั้งหลายนั้น ครั้นเขาสิ้นอายุตายจากเปรตวิสัยแล้วบางทีก็ไม่แคล้วกลับเกิดเป็นเปรตซ้ำอีกก็มี บางทีก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็มี บางทีก็ไปเกิดเป็นอสุรกายก็มี บางทีไปเกิดเป็นสัตว์เดียรัจฉานก็มี บางทีพอหมดบาปกรรมแล้วมาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเรานี้ก็มี บางทีถ้าเคยได้ประกอบกรรมอันเป็นกุศลมาก่อนบ้างก็ได้ไปเกิดเป็นเทพยดาณสวรรค์เมืองฟ้า อันว่าฝูงอสุรกายทั้งปวงนั้นครั้นเขาสิ้นอายุตายจากอสุรกายภูมิแล้วบางทีก็ไม่แคล้วกลับเกิดเป็นอสุรกายซ้ำอีกก็มีบางทีก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็มีบางทีไปเกิดเป็นเปรตก็มีบางทีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี บางทีก็กลับมาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเรานี้ก็มี บางทีถ้าเคยได้ประกอบกุศลกรรมความดีไว้บ้างแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นเทพยดาณสวรรค์เมืองฟ้า อันว่าฝูงสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนั้นครั้นเขาสิ้นอายุตายจากเดรัจฉานภูมิแล้วบางทีก็ไม่แคล้วต้องกลับเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกเช่นนี้ก็มี บางทีก็ไปเกิดในกำเนิดเปรตก็มีบางทีก็ไปเกิดเป็นอสุรกายก็มี บางทีก็มาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเรานี้ก็มี บางทีถ้าเคยได้ประกอบกุศลกรรมความดีไว้ก็ได้มีโอกาสไปเกิดเป็นเทพยดาณสวรรค์เมืองฟ้า อันว่ามนุษย์ชายหญิงทั้งหลายในมนุษยโลกเรานี้ เมื่อแบ่งเป็นประเภทใหญ่ก็ได้สองประเภทคือ หนึ่งอันธพาลปุถุชน ได้แก่คนพาลสันดานหยาบบุญบาปไม่คำนึงถึงมีชีวิตอยู่ไปวันๆหนึ่ง ประดุจคนตาบอดแต่เข้าใจว่าตนเป็นยอดคนในเชิงความคิด เที่ยวแผลงฤทธิ์ประพฤติทุจริตเกเร มีจิตใจหันเหไปทางบาปมีใจอาบไปด้วยความชั่วเช่นนี้ ครั้นเขาดับขันธ์สิ้นชีวีตายจากมนุษย์แล้วก็ไม่แคล้วที่จะต้องไปเกิดในอบายภูมิคือไปเกิดเป็นสัตว์นรกหนึ่งเป็นเปรตหนึ่งเป็นอสุรกายหนึ่ง เป็นเดียรัจฉานหนึ่งเช่นนี้ก็มี บางทีอันธพาลปุถุชนนี้ก็กลับมาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเรานี้ซ้ำอีกแต่หลีกกรรมชั่วไปไม่พ้นเขาจึงเป็นคนทุรพลพิการเป็นพาลอัปรักษ์บัดสีมีน้ำใจโหดหื่นผู้อื่นเห็นเขาเป็นคนสันดานร้ายเพราะใจเขาไม่รู้จักบุญและบาปเลย สอง. กัลยาณปุถุชน ได้แก่คนดีมีสันดานงาม มีศีลธรรมประจำใจ ประกอบไปด้วยหิริความละอายต่อบาป และโอตตัปปะความสะดุ้งกลัวต่อบาปกรรม พยายามจะทำแต่ความดีมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น บำเพ็ญกุศลอยู่เนืองๆเช่นนี้ครั้นเขาดับขันธ์ถึงแก่ชีพิตักษัยตายไปจากมนุษย์แล้วก็ย่อมไม่แคล้วที่จะไปเกิดเป็นเทพพยดาณสวรรค์เมืองฟ้าชั้นใดชั้นหนึ่ง เช่นจาตุมมหาราชิกาสวรรค์ และไตรตรึงสวรรค์เป็นต้น เช่นนี้ก็มี บางทีก็กลับมาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเรานี้ซ้ำอีกแต่หลีกกรรมดีงามที่ตนทำไว้ไม่พ้น เขาจึงเกิดเป็นคนที่อุดมไปด้วยมนุษยสมบัติเกิดในตระกูลสูง ฝูงชนพากันรักใคร่ได้รับความสุขสบายนักหนา และกัลยาณปุถุชนอีกจำพวกหนึ่งนั้นมีน้ำใจอาถรรพ์เหลือประมาณ ได้กระทำสมถกรรมฐานบำเพ็ญภาวนากรรม จนสำเร็จฌานต่างๆครั้นเขาวางวายสิ้นชีวีจากในโลก เมื่อครั้นเขาวางวายสิ้นชีวีจากโลกนี้แล้วก็ไม่แคล้วที่จะไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมผู้วิเศษณพรหมโลก อันว่าเหล่าเทพพยดาผู้เกิดเสวยสุขอยู่ณเทวโลกทั้งหลายนั้นครั้นเขาหมดอายุถึงกาลจุติแล้ว บางทีก็ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมณพรหมโลกก็มี บางทีก็ลดลงมาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเหล่านี้ บางทีก็ลดลงมาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเหล่านี้ บางทีมีบาปอกุศลกรรมที่ตนเคยทำก็จะมีอันเป็นให้วาบหวำตกลงมาจากเทวโลกจุติไปอุบัติเกิดในจตุราบายคือเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดียรฉานเช่นนี้ก็มี ทั้งนี้ย่อมเป็นไปตามอำนาจแห่งอกุศลกรรมที่ทำไว้ เป็นที่น่าสังเวชสลดใจนัก อันว่าพระพรหมผู้มเหสักทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ณเบื้องบนพรหมโลกนั้นเล่า ครั้นเขาสิ้นอายุจุติจากพรหมโลกแล้วบางทีก็ไม่แคล้วต้องอุบัติเป็นพระพรหมอยู่ณพรหมโลกนั้นอีก บางทีก็ตกต่ำลงมาอุบัติเกิดเป็นเทพยดา ณสวรรค์เมืองฟ้าชั้นใดชั้นหนึ่งก็มี บางทีก็กลับมาเกิดเป็นคน ณมนุษยโลกเรานี้ แต่ที่จะไปอุบัติเกิดในจตุราบายภูมินั้นไม่ได้มี ที่ว่ามานี้ไม่ใช่ว่าพระพรหมทั้งหลายท่านปิดอบายภูมิได้ เป็นแต่เพียงว่าท่านที่จุติจากพรหมโลกแล้ว จะไม่ไปเกิดในอบายภูมิในชาติที่สองเท่านั้น ในชาติต่อไปนั้นไม่แน่ อาจจะไปเกิดในอบายภูมิทั้งหลายภูมิใดภูมิหนึ่งก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น มีพระพรหมผู้วิเศษองค์หนึ่ง ซึ่งหมดอายุจุติจากพรหมโลกแล้ว มาเกิดเป็นคนในมนุษยโลกเรานี้ หากว่าคนที่เคยเป็นพระพรหมมาก่อนนั้น มีความประมาทประกอบกรรมอันเป็นบาปหยาบช้า เช่นปาณาติบาตเป็นต้น และก่อนที่จะตาย จิตยึดเหนี่ยวเอาอกุศลปาณาติบาตนั้น เป็นนิมิตารมณ์อย่างนี้ ทั้งๆที่คนนั้นเคยเป็นพระพรหมมาก็ตาม ก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิ คือต้องเป็นสัตว์นรก เพราะอกุศลในชาตินี้ชักนำไป ฉะนั้นจึงได้ว่าพระพรหมทั้งหลาย ท่านไม่ไปเกิดในอบายภูมิในชาติที่สองเท่านั้น แต่ชาติต่อไปนั้นไม่แน่ สภาพการแห่งวัฏฏะสงสารย่อมเป็นเช่นที่กล่าวมานี้แล ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารนั้น ที่จะมีอันเป็นเที่ยงแท้แน่นอนตลอดกาล ย่อมจะเป็นไปไม่ได้เลย ย่อมจะต้องมีอันเป็นให้ท่องเที่ยว ไปเกิดในโลกที่ดีบ้าง ชั่วบ้าง สุขบ้าง และทุกข์บ้าง สลับสับสนปะปนกันไป หากคราวใดได้มีโอกาสไปเกิดในโลกที่ดี มีความสุขกล่าวคือ เทวโลกหรือพรหมโลกแล้ว คราวนั้นก็นับว่าเป็นการดี แต่ทีนี้ถ้าพลาดพลั้งลงไปอุบัติเกิดในโลกชั่ว เช่นโลกนรกและโลกเปรตเป็นต้นแล้ว ย่อมไม่แคล้วที่จะได้รับความทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัส และเป็นการยากนักหนา ที่จะยกตนขึ้นมาจากโลกชั้นต่ำนั้นได้ เพราะจะต้องมีอันเป็นให้เวียนตายเวียนเกิดอยู่ที่นั่น เป็นเวลานานแสนนาน อีกประการหนึ่ง การท่องเที่ยวเวียนวนอยู่ในวัฏสงสารนี้นั้น นับว่าเป็นการเวียนวนไปมาไม่มีเวลาสิ้นสุด กรณีนี้สิน่าสะพรึงกลัวนักหนา ลองหลับตานึกวาดภาพดูบัดนี้เถิดว่า ประชาสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งตัวเราที่กำลังเป็นมนุษย์อยู่ขณะนี้ด้วย ต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่อย่างนั้นตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดครั้งใดเป็นต้องตายลงไปครั้งนั้น เกิดที่ไรเป็นต้องตายทุกที ซ้ำซากอยู่อย่างนี้ไม่มีวันหยุดยั้ง ตัวเรานี้เองเกิดตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ที่ไม่รู้ตัวมาเป็นหลงลืมเสียเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตายแล้วก็เกิดอีก แต่เฝ้าตายเกิดอยู่อย่างนี้ตลอดไปและตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุดลงได้ ดังนั้นท่านจึงว่าวัฏฏะสงสารเป็นภัยที่น่ากลัว กว่าสิ่งที่น่ากลัวทั้งหลายในโลก ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงกล่าว ขออนุโมทนาจิตเป็นกุศลของทุกๆท่าน สาธุ